การจราจรวิกฤตป้ายบอกทางขนาดใหญ่ล้มขวางทุกช่องทางบนถนนกาญจนาภิเษกใครจะคิดได้ว่าป้ายบอกทางที่ควรช่วยนำทางให้ผู้ขับขี่กลับกลายเป็นสาเหตุทำให้การจราจรวิกฤตขึ้นแต่นี่แหละที่น่าทึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ถนนกาญจนาภิเษกขาออกก่อนถึงแยกบางกรวยไทรน้อยอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเมื่อรถกระบะยี่ห้ออีซูซุสีเทาพุ่งชนเสาป้ายบอกทางขนาดใหญ่ทำให้ป้ายล้มลงมากีดขวางทุกช่องจราจรในเส้นทางหลักทำให้รถทุกชนิดไม่สามารถผ่านได้ส่งผลให้การจราจรติดขัดยาวหลายกิโลเมตรและนี่คือณวันที่ส่วนใหญ่ของผู้คนคงพลาดไปว่าการเกิดเหตุนี้ไม่ได้เกิดจากปัจจัยภายนอกเพียงอย่างเดียวแต่อาจเกี่ยวข้องกับความผิดพลาดของผู้ขับขี่ด้วยและนี่คือจุดที่อาจเกิดความขัดแย้งได้ว่าควรมีการตรวจสอบความปลอดภัยของป้ายบอกทางอย่างเคร่งครัดมากขึ้นหรือไม่หรือว่าผู้ขับขี่ควรมีความระมัดระวังมากขึ้นคุณคิดยังไงอย่าลืมแสดงความคิดเห็นล่างท้ายนี้นะ นายสิทธิชัยสารพรหมหัวหน้าหมวดทางหลวงบางบัวทองกล่าวว่าทางเจ้าหน้าที่ได้รีบลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุและเตรียมนำรถเครนไม้กรื้อถอนป้ายบอกทางออกจากผิวการจราจรร่วมกับกา ระบายรถที่ติดสะสมให้เบี่ยงออกถนนคู่ขนานแทน เพื่อลดผลกระทบต่อการจราจรในช่วงเวลาคึกคะนองนี้ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงในการแก้ไขปัญหานอกจากนี้ยังมีแผนเข้าแจ้งความเอาผิดกับผู้ขับขี่รถกระบะที่ทำให้ทรัพย์สินของทางราชการได้รับความเสียหายแต่คำถามที่น่าสนใจคือจะมีมาตรการป้องกันเหตุการณ์ให้เกิดขึ้นอีกในอนาคตหรือไม่ และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของผู้คนคงต้องการรู้ว่าทางหน่วยงานมีแผนอะไรในการปรับปรุงระบบการจราจรให้ปลอดภัยมากขึ้นอย่าลืมติดตามข่าวสารต่อไปนะ